สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
เปิ้ลโพสต์ร่ายยาวโดนแขวะเป็นดาราตลาดล่าง ถือว่าเป็นนักแสดงสาวสวยมากความสามารถอีกหนึ่งคนสำหรับสาวเปิ้ลไอรินที่ต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวนั้น มีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามอย่างมากมายเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นงานละคร หรืองานถ่ายแบบเรียกได้ว่าฮอตไม่หยุดเลยค่ะและล่าสุดดูเหมือนว่าสาวเปิ้ลจะปรี๊แตกได้ออกมาโพสต์สิ่งที่อัดอั้นใจมานาน โดยได้โพสต์ผ่านทางแฟนเพจ Facebook ส่วนตัว โดยได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า ยอมรับความเห็นต่างจากพวกมันไม่ได้ ไล่เห่าหอน แล้วจะเรียกร้องประชาธิปไตย โถ ซึ่งตัวเองยังไม่ยอมรับฟังเสียงคนอื่นเลย ถามเป็นดาราหรอไม่รู้จัก เป็นตั้งแต่หนูยังหัดตั้งไข่อะลูก ฝากผลงานเลยจ้า ละครเจ้าสาวอานนท์ ร้อยเล่ห์เสน่ห์ร้าย สาวน้อยคาเฟ่ ขอหมอนใบนานที่เธอฝันยามหนุน มือปืนโลกพระจันทร์ และโฆษณา วี โอ อีก สามสิบสี่ ชิ้น มีเงินเก็บเกิน ยี่สิบ ล้าน ไปเที่ยวรอบโลกมาแล้ว ไม่ได้อยู่แต่ในกะลาคอยเห่าโฮ่งๆอยู่หลังกระโปรง คอยเก่งใต้รูปโปรไฟล์รูปเฟกๆกระจอก นานๆแม่จะขึ้น ซึ่งแม้ดูเหมือนว่าสาวเปิ้ลจะขึ้นไม่ใช่น้อยเลยนะคะ